นี่เด็กๆเขามาเล่นกัน โอ้โห สนุกสนาน อากาศเย็นๆวิ่งเล่นกัน มาน้องมา แล้ว พี่ทำพี่ทำพี่ทำน่ะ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 พาน้องเล่นมา อยากเล่น อยากเล่น อือหือ โอ้โห <laughs> ดูเคซี่กระโดดเป็นม้าเลยดู นะ ดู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 เขาเล่น โอ้โห เอ้า <laughs> โอ้โห ดูเขาเล่นเนี่ยประมาณนั้นแหละ โอ้โห ฝุ่นตลบ แล้วก็ซนอย่างเงี้ยจะเป็นแม่หมายังไง ไม่เรียบร้อยเอาเลย ช่างไม่เรียบร้อยจริงๆนะน่ะ เล่นกับพี่เขา ตัวนี้เล่นได้ แต่ตัวอื่นเล่นไม่ได้ อ่ะ นี่แหละดอกรักเล่นกับน้องได้อย่างเงี้ย ดูวิ่ง ดูวิ่ง แหม อ่านอ่านอ่าน อ่ะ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 ดู <laughs> วิ่งเล่น โอ้โห มาทางนี้ลูก มาทางนี้ พากันมาเล่นทางนี้หน้าบ้านลูก โอ้ย ดู สนุกสนานกันเหลือเกิน พี่หมีเป็นอะไรอะลูก เหนื่อย กินน้ำอีก วิ่งเล่นหน่อยก็เหนื่อยอ่ะ โอ้ย ดูทรงค่ะ โอ้ยหนาวเนาะ อากาศเย็นด้วย เขาชอบวิ่งเล่นกัน เล่นกับพี่เขา พี่ทำเนาะ เก่งจังเลย พี่ทำเก่งจังเลย โอ้ย หอบแหกแหก โอ้ย หัวไปติดอะไรมาแล้วพี่ทำ เหนื่อยไหมลูก เคซี่ เฮ้ย กินน้ำกันยายหนาว เดี๋ยวก็ไปโดนน้ำเล่นๆแล้วชอบไปเล่นตรงน้ำนะ เคซี่ ดู ดู ตัวเขากลมบล็อกเลยอ่ะ ตัวเมียตัวเนี้ย